สวัสดีพี่น้องสบายดีตอนสี่เพชรละค่ะขึ้นกันแล้วค่ะมื้อนี้ก็เกี่ยวไปอยู่สองกิโลเมตรนะคะ <laughs> สองไฮก็ประมาณไฮละกิโลนี่แหละค่ะพี่น้องเอ๋ยมาละคือเสียนเตรียมข้าวปลาอาหารไว้เลยล่ะคือสิแมน
เอา ตัวเอง
ต้องถามแล้วก่อนว่าเรามาหอดหรือยังจะมาแหวนแหวนนี่ประจัก
นางพักแล้วพี่น้องเอ๋ยขึ้นกันแล้วค่ะ
สบายดี
เป็นอะไรไอ้มิง
ก็
ม่วนบ่คะ
ม่วนอยู่
ม่วนบ่
มวนอยู่
ม่วนอยู่
บ่เมื่อยดอกเห็นหน้าข่อยบ่เมื่อยดอกนะ
เกี่ยวข้าวแต่เช้าอันเดือนเที่ยงได้จักให้เหรอ
สองกิโลกันยังวะ
อันก็ว่าเกี่ยวข้าวสองกิโลบ่ปานใดดอกเกี่ยวแล้ว ทางย่างขึ้นเที่ยงพุ่นน่ะ
ไม่เป็นไรเราขี่รถมา <laughs> ซ้อนยางซ้อนท้ายกันเมื่อ อย่าว่าเด้อเออบุญนะแล่นไปห้างง่อยอีกเลย
บ่มีงัวพูดงัวผูนเพิ่ม
ขออนุญาต
บ่ดื้อ
ตั้งกล้องก่อนนะพี่น้องค่ะมานั่งคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นไป อ่า เสวยพระกยาหารเที่ยงกัน เต้ามีแห่งผ้าห่มซะก่อนนะพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย
กล้วยนั่งนี่บ่แม่นพ่อทอดพ่ออันนั้นอีกแล้วบ่คะ
มื้อนี้ดีแต่โชคดีอยู่
เอาตัดขึ้นเมื่อแล้วกำลังเรืองอยู่เฮือนตัดขึ้นเมื่อวานบ่คืน
บ่แดด ลมเย็นอากาศบ่ค่อยร้อนคือเมื่อวานเมื่อวานนี่ ทั้งอ้าว
อ้าวสิไปใช่
จะได้ตอบเรื่องเสียบตาสิได้ผัวตาบอดอีกซะแล้ว
เดี๋ยวจะ
อุกอังเด้ดอว่าได้ผัวดีเพิ่นสิได้ผัวตาบอดตาเบื้องทางตาดิบ้า เมื่อยบ่ล่ะ
ก็เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่
บ่เมื่อยปานใด เห็นหน้าเจ้าข้อยก็เมื่อยกว่าเก่าแล้วล่ะ
อลี
อ้าว
ไม่ก็เก่า
อีหลี
อลี
เมื่อยกว่าเก่าอีหลี
มือบ่นี่นะ มือขาหนายังคือมาใหญ่แท้
อ้าว
<laughs> ป๊าดเนาะ มันต่างกันนะเออคือว่าอะไรมือผู้หญิงกับมือผู้ชายเนาะ
อ้าว
<laughs> แต่ว่าเจ้าเอาไปเทียบกับมืออำมาลานี่มืออำมาลาใหญ่กว่านะคะ
อิหยังนี่
เจ้าอยากดมบ่
อ้าว
คือเสนอให้ดมไว้เท่านี้
ปอกคอ
อันนี้ก็ใส่ใส่ได้หลายอย่างนะพี่น้อง
พี่น้องอันนี้ปอกคอ
นะเห็ดปอกข้อก็ได้นะคะ
นะ
ว่าว่าปั่นหมาอะไร ปอกคอ
เอาหมิงเจ้าไม้เอาข่อยแต่หึงเพราะว่า
บอที่หลังเขาสิแนะนำให้อันแบบกระดิ่งมี
<laughs>
อันแบบกระดิ่งก็มีไหน ว่าเอาหยอกซื้อพี่น้อง
เพราะว่ามันจะกัน
มันจะคือ
ไปทางใดก็ได้ยินเสียงเนาะเออมันมาแล้วมันมาแล้วกระดิ่งมาแล้วอ่ะ
เออ
นี่มันก็งามไปอีกอย่างนึง อามาลาคือสิเตรียมข้าวปลาอาหารไว้เรียบร้อยแล้วขึ้นไปนี่ฮักเซตซับแล้วล่ะพี่น้องก็ขึ้นไปนี่ฮักก็มีแต่เวยอย่างเดียวค่ะ
คือเอา
อัน
อืมสดน้ำมันห่อนนะเฮ้ยเนาะ
ต้มไข่น่ะได
ต้มไข่ยังสิสดน้ำ
ตกใจ
ความหวังข่อยนะ ต้มไก่นะคะ
บ่ได้ไก่บ่ได้แต่ไข่มาทีนี้
ไก่ยังน่าก็ได้นอกมันอยู่นักหน่อยมันน่ากระทอดนะคะ
ก็ว่าจะเป็ดไก่
หิวว่าแล้วก็หิวข้าวได้พี่น้องเอ้ย
นางนี่คือสิกินยากอยู่
ข่อยยันบ่ ข่อยยันบ่พ้นข้าวผัดเด้เจ้ ผัดข้าวเหนียวพุ่น
ข้าวผัดข้าวเหนียว ผัดข้าวเหนียวก็กินบ่เคยกินจากเถื่อ
เออก็สิลองเบิ่งอยู่
เนาะบ่เคยกินจากเถื่อลองกินบ่อยู่ ค่ะพี่น้องเอ้ยเราก็จะได้ขึ้นไปกินข้าวกับกินน้ำกันได้ละค่ะตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ
ฮะ สี่สิบเอ็ดปุ่นบอก
อ่าวันนี้เราก็เกี่ยวเข้าไปได้สองกิโลเมตรค่ะต่อชั่วโมง <laughs> ให้มันยาวพี่น้องเอ๋ยอีกอย่างเข่าก็งามเนาะนักปวดกล้ามมือเบิด
แบบว่า เกี่ยว แป๊บเดียวกลับหนึ่งกลับหนึ่งสองต้นสามต้นนะ
อืม แต่ก็โชคดีอยู่มื้อนี้บ่เมื่อยบ่ฮ้อนบ่แดดบ่นะปานใดมันลมโห้ยๆก็ก็คือบรรยากาศกันยามเกี่ยวข้าวล่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็คือมื้อวานนี่ค่ะเกี่ยวข้าวเดือนห้าค่ะมื้อวาน
อันแดดน่ะจะเป็นไฟเนาะวุบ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 อยู่
<laughs> อันธรรมลี เออปวดเบิดอันนี้
ปะแถมยังมาเกี่ยวข้าวหยุ่งซะเมื่อวานนี่นะ
ทั้งหยูทั้งยองผสมผสานเข้ากัน แต่ก็มื้อนี้กา
แต่กันแล้วเมื่อวานนี่
บ่เมื่อยปานใดค่ะ บ่มีมาเกี่ยวซอยถึงว่าสิบ่เห็นหน้าอำมาลาอือมื้อนั้นน่ะ
ว้า
หึ
มื้อหยัง
มือข่อยบ่มานั่น คือว่าโจกกันอยู่กับอีอำมาลาน่ะ
เป็นจั่งใด บ่ได้โจก เขา
มีแต่เราโจกบ่
มีแต่เราโจก
เฮ็ดกะ น่ะนั่นนั่นได้เห็นหยังก็เฮ็ดออกสื่อ
มันจนสิเกือบตกเตียงบางทีบางที
น้อยละคอยกับอำมาลาเนี่ยสิแนมหน้ากันบ่ติดเฮ็ดหยังก็ได้
โอ้ยเอาไว้
เนาะพี่น้อง
เฮ็ดหยังก็บ่ไหวหน้าข่อยบ่
โธ่ เฮ็ดหยังก็คือข่อยนี่บ่แม่นหมานี่
มีปวกคอตรงนี้
เจ้าน่ะเฮ็ดคือข่อยบ่แม่นหมานี่ ไปพี่น้องอะ ไปรอกินข้าวกินน้ำค่ะ
โอ้ยอันทางเมืองพี่น้อง
อยู่เทิงเฮียน กิมปิ้
สุดสายตา
มอยู่ว่ะ
หากิโลอันทางส่วนหน้าฝั่งนี้ก็ส่วนหน้าฝั่งนั่นน่ะ ลงมาใน
ไปติดตามขึ้นไปเบิ่งน้ำกันว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ย่างบ่ไหว
อามาลานางสิได้หยังสู่กินมื้อนี้พี่น้องค่ะสิคือคือความคืดของนางบอกค่ะ
นะ มีรุ่น จะได้กินแม่ไก่หรือว่าลูกไก่ไข่ไก่
ลูกไก่ยังดีเลยลูกอันนี้มันลูกของไก่นะพี่น้องจากพี่น้องค่ะติดตามขึ้นไปดูนำกันน่ะ ขวายดีเอ้ยบนขึ้นมาก่อนเลย
สบายดี
สวัสดีค่ะ อีเน่ ไปในเมืองในนามาได้ยังมาสู้กูกิน
สบายดีป้าลุง
ได้ไข่สิทอดไข่สิทอด
ฮะ อันที่ว่ากันเด้สัน ไม่ความว่าอะไรทอดไข่
สิทอดสวัสดีจ้าค่ะ
ไปในเมืองในนาในทอดไข่นี่นะต้มไก่ใส่โออิชิกูไปใส่สัน
ว้ายฉันบอกกล้าขานะคะ
มันล้างวันศีลแล้ว
มันจับบ่ได้ผมเล่นลงทงเบิด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ
ผู้ขาก็คือสิได้มาแต่มื้อนี้แหละค่ะของ
ฉันก็ชินนี่แหละฉันว่าสิทอดไข่ใส่โออิชิ
อืม
อีน้อยกินแม่มันบ่ได้ก็กินไข่มันแน่นี่ ไข่ก็ไปซื้อมาดอกไข่กับไข่เน่าห่ามึงแกะกินสามใบเดียวไข่เน่า
อย่าว่าได้มึงก็ตีคุกกันเข้าไปเลยมึงอย่าบอกนะมึงพัดข้าวเหนียวอีกมื้อนี้นั่น
สูตรนะบ่เอาแล้วมันกินยาก
มันสิย่างยังสูตรปั้นกินพี่น้องอันนี้คืออะไรน่องไก่ นางจะมาทอดเหรอคะ
จ้า ใช่แล้วค่ะ
เออก็ยังดีสิว่ามีไก่อยู่นะคะเออ เดี๋ยวว่าบ่มีแต่ไข่นะคะ อันนี้นางจะทำข้าวผัดเหรอมันบ่อยู่ท้องมึงเฮ็ดแบบนี้นะมึงกินข้าวเจ้านะมันบ่อยู่ท้อง
กินแล้วแล้วมันขึ้นหัวบ่
<laughs> แม่นมันกินข้าวเดียวแล้วมันอิ่มแล้วมันก็อยากไว้ เออไปเฮ็ดเวียกมันบ่อยู่ท้องพี่น้อง หมายความว่าอะไร กูอุตส่าห์ห่างท้องไม่ใช่ว่าโอ้ยยังหน่อยต้มไก่แล้วค่ะมันไปในเมืองในนะพลหมอกละไม้กับบ่มีบ่คะอาหารหลอกอาหารลิงกับบ่มีบ่คะ
ลืมซื้อไปแล้วคิดยังบ่ออก เออ
โอ้
คือได้แต่ว่าน้องไก่กับไข่
ย เนาะ
มาพริกกับบ่ได้มะเขือเทศกับบ่ได้
บัด บัดกูผู้บ่ได้ลืมนั่นนั่นอันต้มไก่โออิชิต้มไก่โออิชิอยู่ก็
เคยได้ลืมบอกเจ๊
ได้กิน อืมข้าวเม่านะคะพี่น้องค่ะ
ก็ได้เพิ่นบ่คิด เออ
นะ
กินข้าวเมานั้นแล้ว
อืม
ไปก่อน
ค่ะขอบคุณ
เออ
ข้าวเม่าใส่ยังไม่ได้ใส่โออิชิวะ กูว่าสิขออันนั้นเมื่อไหร่
มาก็ขับไป
มาน้องทาม ถามหาป้าเจี๊ยบไม่ใช่ล่ะ
สบายดีป่ะลุง
ขี้หมูก็
ถามหาอันป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบบ่ได้มาป้าเจี๊ยบป่วย
อัน
ป้าเจี๊ยบเจ้าป่วย
คือ เกี่ยวข้าวแล้วก็
ไปเจ็บผู้เจ้าแพงนะบ่
ป่วยเว้ย
อืม
เกี่ยวข้าวของตัวเองได้แล้วก็ป่วยเว้ย
ค่ะ นางป่วยค่ะนางบ่สบายแต่ว่านั่งอยากมาอยู่นะคะ มันมาเด้อพี่น้องเอ้ย ห้องท้องกันค่ะ ใส่มือหลบอาชีจะมือหล่น อร่อยดี
ของท้องไปก่อนนะเจ้าค่ะ
อืม ลองท้องก่อนนะครับตอนนี้อมาราก็กำลัง
มาเกี่ยวข้าวซอยกับอามาลากับบริยูแล้วค่ะไปเวียก
ค่ะ ก็จะเห็นอะไรคะ คนมีเวียกมีงาน มันลงเองเลยเนาะ
อร่อย
มันนี่ก็จะเป็นไก่ชุบแป้งทอดนะคะน่องไก่ชุบแป้งทอด <laughs> มึงออกมึงออก เอาบะมิ้งขึ้นมาช้อนขึ้นมากันลงกลางทางค่ะ
หน้าบ่ได้บ่
มันหนักค่ะ <laughs> น้ำหนักร้อยโลเนาะ
อืม
มันนี่ก็จะได้กินชุบ ชุบน่องไก่โอ้ยน่องไก่ชุบแป้งทอดนะอืมแต่ก็เป็นแต่แซ่บดีนะคะ
บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเอาเลยเจ๊นี่เขาบ่ได้ต้ม
ฮะ บ่ได้กินมื้อนี้กับมื้ออื่นล่ะค่ะพี่น้องสิมาเกี่ยวจนได้กินพอแหละต้มไก่เชอโออิชินี่ค่ะ
ว่าออกซื่อก็ว่าว่ามันแซ่บแล้วเข้มสิแตกว่ามันแซ่บไป
<laughs> เข้มสิตายกะการลีนตัวตัวอยู่กันมิจะใจแซ่ อุกอ่างเด้อ
น้ำเปิดบ่ทัน
เดี๋ยวรอมากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
นี่จะตัวเปิด
มาเอาแล้วนะเราไม่รอช้าแล้วนะ ไปดิพี่น้องมามามากินข้าวพอดีเจพอลากับมาพอดีเลยรอบเที่ยง
ลักยับเข้ามาใกล้เลยกินข้าวแล้ว
จัก เอา
สั่งโย ผัวมึงถึง ไปได้กันเถิดไปได้
อืมเออเออมันนี่กูเกี่ยวข้าวน้ำกันเบิดมือแล้วเอานั่งใกล้
กูอุตส่าห์ว่าสิได้กิน
ข้างนอกจ้ะ
สิได้กินมาแต่โดนแล้วเพราะว่ามึงไปหลักกินปะกูติ
สิมากินข้าวเพราะว่าสิ สิมาญาติผู้ชายกันอีกแล้วพี่น้องให้มากินข้าวน้ำกันค่ะ
มียังแน่ บอกพี่น้องหน่อยว่า
โอ้ยแต่เพิ่นเห็นแล้วล่ะข้าวผัดข้าวเหนียว ข้าวผัดข้าวเหนียวอำมาลา
โอเคมา
<laughs> ข้าวเจ้านี่แหละค่ะแล้วก็ไก่ทอดตำบักหุ่งค่ะ
กินอะไรคะ
อ่า ต้มไก่ใส่โออิชิอัน
ว่าสิตักให้กินจะกินลายลายหุ่นบ่ดีเจ้าน่ะ
กูเอาซ่อนขึ้นมาจนกูจะพาตกคะนาแล้วนะ
อ้วน <laughs>
อำมาลาเอ้ยมาเด้ออีน้อยไม้ลอย
กินมาปะได้จริง
มากินข้าวจ้า
นี่พี่น้อง เอาพัด
บ่เห็นเลยเนาะบ่เห็นหลายคน เห็นไหมคะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะเอิ้นแล้วก็เอิ้นอีกเขาบ่กินจักเทื่อปะเจ้า
สบายดีกล้อง
ไปเรื่อย
ยังปัดกูพอตาไข่ตาไข่แต่หัว
พี่น้อยอย่าสุด ขอกินหลายๆเดี๋ยวตัวตอบเลย
โอ้โหใครกูเก้าเลยไหน
ไปก็
อ่ะ มึงว่าได้คือว่าแล้วมึงเคิงเห็นกูมึงยังบ่ชินกับหน้าจ่อยๆของกูอยู่เลย
พี่น้องมากินข้าวน้องกันนะจ้าพี่น้องข้าวผัดอมรากากีแซ่บแท้แน่นอน
นางยังบ่ชินอยู่ มาเด้อให้นั่นนางเจ้าของน่ะก็นางยางหวนหัวแล้วเอ้าส้มตำอ้ายกินหลายๆเจ้านั่น อันนี้น่ะพ่อแล้วอย่ากินหลายมันอ้วน ต้องวางอยู่เสีย ส้มตำสูตรอำมาลาโอ้ยกูว่าแล้วกินกับข้าวอันนี้มันสิบ่อยู่ท้องแล้วสุบไปเฮ็ดเวียกมันสิอยากนะคะ ใช้ตอน
เหนียวเหนียว
ตอนดำๆเนี่ยนะคะฉันมา ตัวนี้จ้าบดำแห้ง
มันปุยกล้วยมันบอกว่า
บ่อ้วนค่ะกูกินเมื่อกระปุกนึงเราอยาก
ยาอย่างไร
ก็ยาอ้วนน่ะมีวิตามิน
สวัสดิ์สั่งที่ฉันเคยกินอยู่กรุงเทพมากินอยู่ขึ้นได้ แต่ว่าขยักเลือดต้องกินคู่กับคอลลาเจน ขึ้นจริง คอลลาเจนมันจะมีแล้ว
กูกินคู่กับยาวิตามินทั้งสี่ทั้งกิน ก็ยังได้จำเนี่ย
แดงว่าที่สั่งมาอยู่
พี่น้อง
บ่งก็
กินไก่กับใหม่พี่น้องเลย
เฮ้ยอุ่นซื่อ
นี่นี่
happy happy birthday ไปแล้ว
ใหม่ไปเลย
บริเวณของข่อยเฮ็ดได้
ไปกัน เรียกมาลาบ่
อำมาลาอุ่น
พาสั่งยาอ้วนมากินพี่น้องเออ ก็เธออยากอ้วน
พวกจอยนี่แบบ เย็นด้วยนะมึง
ทั้งหลายเขากินยาจ่อยคนเดียวกินยาอ้วน
เอาเอาจอยคือกินยาอ้วนกินยารุ่นปะคะกูเหลือแต่กระดูกปะ เนาะอำมาลาน่ะไหมเขาตอนไหนบอกกินปะ
ใช่ละ
กินถ่าเลยเด้อไม่ได้ถ่ากินได้
เออย่างเพราะว่าอย่างกิน
อืม ยังให้มันดังแล้ว
เฮ้ยเอาน้ำเปล่าไปน้ำเลย
เนี่ยเนี่ย ด่วน
น้ำสี
น้ำป่านี่
น้ำเปล่า
เออพริกนะพริกน้ำปลานะกลับมานะ
เรื่องไหนเนี่ย
ไม่นั่นแหละแซ่บมิง ไม่ไม่อร่อยดี
บ่
เออเค็มๆก็ยังอร่อยดี ไม่ไม่มันก็ต้องอร่อย
ไม่ไม่
เอาไม่ไม่นะ เดี๋ยวเขานะเฮ้ยไฮตะกร้านะไฮมึงซ้ำนะ ปวดกล้ามมือประสามันงามเด้อ
มันหนักเนาะ
มันมีแต่ล้ำอือ ล้ำกับบ่ห่วงกับเม็ดนะ บ่ได้มีหยาอีก เกี่ยวบ่ไปบ่มา
ก็เขาจะลอยอะพี่
นั่งได้ร้อยกว่าแล้วมั้ง ของดิฉันก็เออมา
ก็เลยร้อยกลัว
ไม่หมองเมียนหรอกค่ะ
เราจะลอยค่ะ
กูเป็นไปกินกับข้าวเหนียวกะ
โอ้ย คันกินแล้วเนี่ยตัวนี้มันเบิดบ่มาเด้อน้องท่านมาเด้อ
ไปไปไปพุ่น
มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีค่ะ
อืม มากินค่ะ
สวัสดีนะคะพี่น้องปองปบัสกุสกลสวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีตอนเที่ยงแล้วเจ้าค่ะเนาะมาเดินมากินข้าวน้ำกันเจ้าค่ะส้มตำค่ะส้มตำแล้วก็มีไก่ทอดนิโกด้วยนะคะไก่ทอดนิโกแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะเจ้าค่ะมีไก่ย่างนิโกค่ะนี่ไงคะกันจริงๆอ่ะไก่ย่างนิโกกินแล้วค่ะมะเร็งรอเลยนะคะรออยู่ข้างในตับไตไส้ปอดนั่นแหละค่ะ
แล้วคนทำก็ไม่ใช่นิโกรเหรอคล้ายๆอยู่นะมันคล้ายๆเป็นนิโกร แห่นด้วยนะคะ เอาแบบแห่นเลย
มาเด้อ
โอ้ย
มากินข้าว
นี่จะว่าคนกับสี่คนคือปากดังแท้
อยู่บ้านเฮามวนแท้แล้วนะ กินปูกินปลา
สวัสดีพี่น้องเลย กินข้าวแล้วค่ะ
เอามันเป็นปูปลาได้
อ้าว อ้าวข้าวปุ้นนี่
ไปพูดไหม
อ๋อเปิดมือ
พี่กินกินข้าวกินป่าจ้ะคะมาพี่กิน
บ่แม่ไปพุ่นกินป่ามาพี่กินข้าวไปพุ่นน้ำผู้เฒ่ามาพี่น้ำกระเทย
ป้า
พี่น้อง
มาพี่น้ำกระเทยสลึง
เออไปพุ่นแล้วก็น้ำผู้เฒ่าค่ะ
มาจ้ะค่ะพี่น้อง
ข่อยงงกับข้าว อี
ยังว่า
ไก่ย่างนิโกสั่งมาแต่ประเทศนิโก
หยัง พี่น้องเคยกินบ่ ไก่ดำกับพี่พี่น้องไก่ดำทั้งกระดูกนะเนื้อกระดำพร้อม
อันนี้ นิโกอยู่พูดค่ะ
แซ่บค่ะแซ่บ
กินทั้งสองอย่างนะคะฉันหิวข้าวค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวค่ะ
กินกระบอกอยากถือปากไปได้ดอกพี่น้องค่ะ ความหวังทางทลายค่ะ
กินก็ถือปาก
กาวาคืนมาเลยโอ้ยยามาลามันมาแต่ปักซองมันคือสิว่าต้มไก่แล้วก็ใส่โออิชิต้มสดน้ำฮ้อนๆแบบนี้จ้านะออกในหม้อค่ะ
มันฮ้อนปันไดก็ที่อยากชดฮ้อนฮ้อน
เอาจริงๆอะคันมันหนาสิแบบว่าขาไก่ให้ข้อแล้วก็แล้วไก่บักหลายๆเป็นร้อยเจ้าร้อยมันดันด้นไปปากซองซื้อดองไก่มานะ
แล้วกันนี่ค่ะ อะไรใช้แน่นอนมะเร็ง
มันคิดผิดหรือคิดถูกมันดันด้นไปซื้อปิ้งไก่อยู่ปากซองมาเลย
เอาเป็นว่ากินแล้วเราก็จะได้เมื่อแล้วล่ะพี่น้องอ่ะคือจะไม่ได้เกี่ยวข้าวแรงเลยล่ะค่ะน้องหนึ่งบ่มีแห้งล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นว่าสิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าฟังเบิ่งมื้ออื่นเนี่ยเพราะคันบ่มีแฮงก็คือสิบ่ได้มานะคะ เพราะว่าที่เฮาวางไว้มันก็บ่เป็นตามที่เฮาวางอะเนาะแล้วก็เจ้าสิมาอยู่มีมื้ออื่น แน่ก็บ่มา
เหมือนแล้ว
ไปแล้วพี่น้องคะ
จ้าง
ฝาก
ฉันจะเกี่ยวไม่เกี่ยวฉัน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจซีเจพลาเจอมราบ่าวมิงด้วยนะคะ
อืม
เจเจี๊ยบเทยเท่าด้วยค่ะฝากนางด้วยนะคะ ที่นางอยู่บ้านค่ะนางมาได้มา
พี่น้องนะกำลังบัดหม้ออยู่ตอนนี้จ้ะค่ะ
พรุ่งนี้นางอาจสิมา อืม
อ่า
เถ่าเท่าไรแห้งกันลงแล้ว
แล้วข่าวของเต้มาบัดหม้อลง
เมืองนางมีแผนมาจากบนจากมาเกี่ยวกับด้วยอำมาลา
จะว่ามีแผนมันจะเลย
ไปแล้วค่ะพี่น้องสบายดี หวายทั้งเอาเข้าปากทั้ง